สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทุกข์คือครูกันครับ หลายคนคิดว่าทุกข์คือศัตรู ต้องต่อสู้ ต้องหนี ต้องกำจัด แต่จริงๆ แล้วทุกข์คือครูไม่ใช่ศัตรูครับ มีมุกขำๆครับ มีคนบอกว่า ฉันเกลียดทุกข์ เณรน้อยถามว่า แล้วทุกข์สอนอะไรบ้างล่ะครับ คนนั้นตอบว่า ทุกข์ไม่ได้สอนอะไรเลย เณรน้อยบอกว่า ถ้าทุกข์ไม่ได้สอนอะไร แล้วทำไมถึงรู้ว่าทุกข์ไม่ดีล่ะครับ <laughs> จริงๆ แล้วทุกข์สอนเรามากมายเลยครับ ทุกข์สอนให้รู้ว่าอะไรทำให้ทุกข์ ทุกข์สอนให้รู้ว่าทำไมถึงทุกข์ ทุกข์สอนให้รู้ว่าจะไม่ทุกข์ได้ยังไง ทุกข์คือครูที่สอนให้เราเข้าใจชีวิต ถ้าเราเข้าใจว่าทุกข์คือครู เราจะเรียนรู้จากทุกข์ เข้าใจทุกข์ ไม่ทุกข์อีก ถ้าเราเข้าใจว่าทุกข์คือศัตรู เราจะต่อสู้กับทุกข์ หนีทุกข์ ทุกข์มากขึ้น ลองสังเกตดูนะครับ ตอนที่คิดว่าทุกข์คือศัตรู เราก็ต่อสู้ หนี ทุกข์มากขึ้น ตอนที่คิดว่าทุกข์คือครู เราก็เรียนรู้ เข้าใจ ไม่ทุกข์อีก ทุกข์คือครู ไม่ใช่ศัตรู มีคนถามว่า แล้วถ้าทุกข์มันสอนอะไรล่ะ เณรน้อยตอบว่า ทุกข์สอนให้รู้ว่าอะไรทำให้ทุกข์ แล้วค่อยไม่ทำสิ่งนั้น เหมือนเวลาเจ็บปวด ทุกข์สอนให้รู้ว่าอะไรทำให้เจ็บปวด แล้วค่อยไม่ทำสิ่งนั้นใช่ไหมครับ ทุกข์ก็เหมือนกันครับ สอนให้รู้ว่าอะไรทำให้ทุกข์ แล้วค่อยไม่ทำสิ่งนั้น ถ้าเราเรียนรู้จากทุกข์ เราจะไม่ทุกข์อีก ถ้าเราไม่เรียนรู้จากทุกข์ เราก็จะทุกข์อีก ลองฝึกดูนะครับ ตอนที่ทุกข์ให้ถามตัวเองว่าทุกข์สอนอะไร เรียนรู้จากทุกข์ ไม่ทำสิ่งที่ทำให้ทุกข์อีก ถ้าทำได้เราจะเห็นว่าทุกข์คือครูไม่ใช่ศัตรู มีคนถามว่า แล้วถ้าทุกข์มันสอนอะไรที่เราไม่เข้าใจล่ะ เณรน้อยตอบว่า ไม่เป็นไรครับ แค่รู้ว่าทุกข์กำลังสอน แล้วค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ วันนี้ลองฝึกดูนะครับ ว่าเรามีโอกาสทุกข์กี่ครั้ง แล้วลองถามตัวเองว่าทุกข์สอนอะไร ถ้าเห็นว่าทุกข์สอนอะไร เราก็จะไม่ทุกข์อีก จำไว้นะครับ ทุกข์คือครูไม่ใช่ศัตรู พรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เห็นทุกข์แล้วใจจะนิ่งครับ สวัสดีครับ